สวัสดีครับ ผมเซลแมนณัฐพัฒน์นะครับที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนนะครับพบกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ วันนี้ผมจะพาไปชม All New Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบ ในรุ่น สี่ ประตู Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ สีขาวมุกนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาท สำหรับคันนี้นะครับมีความแตกต่างโดยการใส่ชุดแต่งรอบคันนะครับจากค่าย S Sporty ตัวนี้เป็นตัวมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ พร้อมลงแม็กขอบ สิบแปด โหลดและจัดทรงให้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบแนวนี้แต่งซิ่งๆแบบนี้เลยนะครับ สามารถติดต่อมาทางช่องทางต่างๆของผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะพาไปรับชมก่อนนะครับ เมื่อรถทำการติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนจะถูกใจลูกค้าที่เข้ามารับชมกันหรือเปล่านะครับ ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ และนี่นะครับคือ สี่ ประตูยกสูง หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ สีขาวมุก คันนี้มีการตกแต่งพิเศษนะครับใส่ชุดแต่ง S Sporty รอบคันเป็นตัวยกสูงนะครับ พร้อมล้อแม็กขอบสิบแปดโหลดและจัดทรงให้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเมื่อใส่ชุดแต่งเป็นยังไงนะครับ ชมด้านหน้ากันครับ กระจังหน้าเป็นเคปล่านะครับทั้งชุด สเกิร์ตด้านหน้าครับ แม็กเวลขอบสิบแปดนะครับ โหลดและจัดทรงให้แบบนี้ อันนี้ล้อหน้านะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ชุดแต่งนะครับจะมีตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ครับผม ครอบกระจกมองข้างนะครับเป็นหุ้มเคปล่านะครับ เสานะครับเป็นเคปล่าเช่นกันครับมีให้หกจุดนะครับ ฝั่งละสาม แบบนี้เลยครับ สปอยเลอร์ด้านบน อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับ มีให้ครับติดไม่ติดก็แจ้งได้ครับ ด้านท้ายนะครับ สำหรับชุดนี้ก็จะมี เป็นชิ้นด้านล่าง ติดตั้งมาแบบนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับชุดแต่งยกสูง พร้อมทั้งรถใหม่นะครับป้ายแดง สอบถามกันมาได้นะครับ สำหรับภายในเกรด แอล ดี เอ จะเป็นผ้านะครับ กระจกปรับไฟฟ้า พวงมาลัยเป็นแบบธรรมดาพร้อมมัลติฟังก์ชัน มาตรวัดแบบมาตรฐานนะครับ จอสัมผัส ขนาดเจ็ดนิ้ว เกียร์หน้าหกสปีด เบาะผ้านะครับสีดำแบบมาตรฐานเช่นกัน ด้านหลัง นี่ครับ เบาะผ้านะครับสีดำแบบมาตรฐาน ครับและนี่นะครับคือสี่ประตูยกสูง หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ สีขาวมุก คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาท สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โปรโมชั่นของเราดาวเริ่มต้นเพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำอีกทีหนึ่ง ดาวเริ่มต้นเพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจที่เป็นรถแต่งแบบนี้เลยนะครับ ใส่ชุดแต่งให้ ลงแม็กให้และจัดทรงให้เป็นแบบซิ่งๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ทางช่องทางต่างๆของผมไม่ว่าจะเป็น คอมเมนต์ YouTube ช่องนี้ เพจ Facebook นะครับ ชื่อเพจ อีซูซุ บางบอน สามารถค้นหาได้เลยนะครับ ชื่อเพจ อีซูซุ บางบอนนะครับ id line หรือเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นแคปสี่ประตูยกสูงตัวเตี้ยหรือ มิว เอ็กซ์ นะครับ ทุกรุ่นนะครับของ ISUZU รถใหม่ป้ายแดงเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อเข้ามาชมรถตัวจริงก่อนได้จะได้ตัดสินใจในการซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องทางของผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปมีรถรุ่นใหม่ๆมาเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ